ต้อนรับเข้าสู่ช่อง 日本語ステーションนะครับ สถานีภาษาญี่ปุ่นสำหรับคนที่อยากพูดญี่ปุ่นได้นะครับสำหรับวันนี้ มาด้วยเพลงมันๆเลยนะฮะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของคำชี้เฉพาะคำนามนะครับคำชี้เฉพาะคำนาม อย่าเพิ่งไปงงกับ คำมันนะว่าคืออะไรนะทุกคน ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างนะวันนี้เราจะเรียนทั้งหมด4คำนะครับคำชี้เฉพาะคำนามคือคำว่าโคโนะโซโนะอาโนะแล้วก็โดโนะ แล้วก็โดโนะนะทีนี้มันคล้ายๆกับคำว่าโคเรโซเรอาเรแต่ความที่ แตกต่างกันเนี่ยคือมันมีคำว่าโนะซึ่งเป็นตัวบ่งบอกความเป็นเจ้าของนะ ความเป็นเจ้าของต่อไปเดี๋ยวเราจะได้เรียนคำช่วยโนะเนาะอย่างเช่นที่เราผ่านมาเนี่ยเราเรียนคำว่าวาตาชิโนะ คาบังอย่างเงี้ยใช่ไหมครับว่าแบบ กระเป๋าเนี้ยเป็นของฉันถูกต้องไหมวาตาชิโนะคาบังหรือว่าวาตาชิโนะเดสก็คืออันเนี้ยเป็นของฉันนะครับเรามาดูตัวอย่างนะอย่างแรกคำว่าโคโนะเนี่ยคล้ายๆกับ โคเรเลยแต่ว่ามันจะต้องบวกด้วยคำนามตลอดอย่างเช่นตัวอย่างนี้คำว่าโคโนะฮงนะครับ คันจิตัวนี้อ่านว่าฮงนะครับแปลว่าหนังสือนะฮะ ฮง นะครับแปลว่าหนังสือ ต้องบวกกับคำนามด้วยทุกครั้งนะครับต้องบวกกับคำนามด้วยกันเช่นโคโนะฮงวะ วะคือคำช่วยชี้ประธานนะครับเอามาอยู่ ข้างหน้า เอามาอันไหนที่อยู่ <coughs> อันไหนที่อยู่ข้างหน้าวะนะครับเป็นการแบบบ่งชี้หัวข้อว่าเราจะพูดหัวข้อนี้เช่นโคโนะฮงวะหนังสือเล่มนี้อ่ะอย่างเงี้ยนะครับ โคโนะฮงวะ โอโมชิโรยเดสโอโมชิโรย เป็น คำคุณศัพท์นะฮะเป็น adjective เป็น adjective เป็นคุณศัพท์นะเป็นคุณศัพท์นะครับ adj ย่อจาก adjective นะเป็น adjective แปลว่าแบบน่าสนใจ น่าหลงไหลน่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยโอโมชิโรยโอโมชิโรยเขียนอย่างนี้นะทุกคนโอ โมชิ โรยอย่างนี้นะครับโอโมชิโรยทุกคนจำไว้เลยคำนี้ใช้บ่อยเช่นแบบภาษาญี่ปุ่นน่าสนใจก็พูดว่านิฮงโกวะโอโมชิโรยนิฮงโกวะโอโมชิโรยภาษาญี่ปุ่นน่าสนใจนะครับภาษาญี่ปุ่นน่าสนใจนิฮงโกวะโอโมชิโรยนะโคโนะฮงวะโอโมชิโรยเดสหรือ เราจะพูดว่า รถคันนี้นะ โคโนะ คุรุมะ วะ この車は白いです。この車は白いですนะครับ白いですこの車は白いですเช่นรถคันนี้เนี่ยสีขาวชิโร่ยชิโร่ยแปลว่าขาวนะครับชิโร่ย ชิโร่ยเดี๋ยวเขียนให้ทุกคนดูนะชิโร่ยสีขาว ชิ โร่ยแปลว่าสีขาว ส่วนสีดำเดี๋ยวแถมเพิ่มให้เนี่ยสีดำ คือคำว่า คุโรย คุ โรยคุโรยคือสีดำนะครับ ทีนี้ คำว่าโคโนะเนี่ยมันจะต้องตามด้วยนามเนี่ยเสมอเราก็สามารถเปลี่ยน คำนามนะตรงนี้ได้เลย เปลี่ยนคำนามตรงนี้ได้เลยนะเปลี่ยนเป็นคำนามอื่นๆก็ได้เช่นแบบ เราเรียนคำว่าอะไรไปแล้วฮังบากะฮังบากะก็คือแฮมเบอร์เกอร์นะครับเช่นเราจะพูดว่าโคโนฮังบากะวะ โออิชิเดสโออิชิแปลว่าอร่อยนะครับโคโนฮังบากะวะโออิชิเดสนะครับ โค โน ฮัง จำคำนี้กันได้อยู่ไหมฮัง บา กะ วะ โอ อิ ชิ โออิชิเดสโคโนฮังบากะวะโออิชิเดสนะครับ ฮัมบาก้าเนี้ยอร่อยฮัมบาก้าเนี้ยอร่อยนะครับโคโนะก็คือสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวผู้พูดนะครับหรือที่เราถือจับอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะถัดมาหลักการคล้ายกันแต่ว่าเปลี่ยนเป็น โซโนะก็คือนู่นอยู่ไกลตัวเราเข้าไปอยู่ไกลตัวเราออกไปเนาะอยู่ไกลตัวแต่ต้องตามด้วยคำนามเหมือนเดิมเช่นโซโนะคาบังนะโซโนะคาบังกระเป๋านูนน่ะตะไคร้เดส โซโนะคาบังวะตะไคร้เดส ตะไคร้เดสกะตะไคร้เป็นคำคุณศัพท์นะครับเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าแพงนะครับอันนี้แพงไหมโคเรวาตะไคร้เดสกะโคเรวาตะไคร้เดสกะหรือเราจะถามว่าโคโนคาบังวะ โคโนคาบังวะตะไคร้เดสกะกระเป๋านี้แพงไหมนะครับ ส่วนอันนี้มันใช้คำว่ากระเป๋านั้นนะครับโซโนคาบัง โซโนคาบังโซโนคาบังวะตะไคร้เดสกะโซโนคาบังวะ ตะไคร้เดสกระเป๋านั้นน่ะแพงนะครับคำว่าตะไคร้เนี่ยจะแปลว่าแพงหรือแปลว่าสูงก็ได้ขึ้นอยู่กับ บริบทของคำนะตะไคร้นะอย่างเช่นเราเรียนคำว่า อันนี้เป็นตัวคันจินะครับคันจิยามะ นะครับในบทที่แล้วนะยามะแปลว่าภูเขานะครับยามะอ่านว่ายามะนะครับยามะกะตะไกเดส ยามะกะตะไกเดสอันนี้เป็นตัวคันจิ เขียนไม่ได้ยังไม่เป็นไรนะนักเรียนเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าคอร์สคันจินะเรายังไม่ได้เข้าคอร์สคันจิใช้ตัวฮิราคานะไปก่อนนะครับยามะกะตะไกเดสนะครับ บางทีเซนเซก็เคยชินเนาะเพราะว่ามันเป็นคำกันมาแล้วนะครับ ยา มา นะ ตะ ไค เดส ยามะกะตะไคเดส ถัดมาอาโน อาโนเนี่ยมีสองอย่างอย่างเช่นอาโนเนะอาโนคือคำว่าเกริ่นของคนญี่ปุ่นนะอาโนอาโนเราเคยจะได้ยินบ่อยใช่ไหมครับ ส่วน <coughs> อาโนฮิโตะ อาโนตามด้วยคำนามเหมือนกันก็คือสิ่งที่อยู่ไกลตัวทั้งจากผู้ฟังแล้วก็ผู้พูดเหมือนกันนะแต่ก็ต้องตามด้วยคำนามนะครับเช่นอันนี้แปลว่าคนนะครับอาโนฮิโตะ อาโนฮิโตะนะฮะ อ่านว่าฮิโตะ ครับฮิโตะ ดาเรเดสกะดาเรเป็นคำถามว่าใครนะครับต้องบวกกับคำว่าเดสกะ ดาเรดาเรใครใครอย่างเงี้ยครับใครหรอใครดาเรเดสกะใคร เช่นเราจะถามผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงนู้นแล้วเพื่อนเราก็ยืนอยู่นี่อาโนฮิโตะวะดาเรเดสกะอาโนฮิโตะวะดาเรเดสกะอย่างนี้นะครับโอ๊ย คนนู้นน่ะใครนะครับนู้นนะไม่ใช่นั้นนะครับคนนู้น นะ คนนู้นน่ะใครอย่างเงี้ยครับคนนู้นน่ะใครอาโนฮิโตะวะดาเรเดสกะ สมมติเราไม่รู้จักแต่เพื่อนเรารู้จักเพื่อนเราก็จะตอบว่าอาโนฮิโตะวะยามาดะเดส อาโนฮิโตะวะยามาดะซังเดสอ๋อคนนู้นน่ะคือคุณยามาดะอย่างเงี้ยนะครับคนนู้นน่ะคือคุณยามาดะอาโนฮิโตะวะ ยามาดะเดสอาโนฮิโตะวะ ยามากุจิเดสยามากุจิซังเดสคือคุณยามากุจิ นะคือเราจะ พูดว่าใครคุณชื่ออะไรเดี๋ยวให้เราเติมซังไว้ข้างหลังเช่น ชื่อนุจรีอาโนฮิโตะวะนุจรีซังเดสอาโนฮิโตะวะนุจรีซังเดสอย่างนี้นะ ทีนี้เราเรียนไปแล้วคำว่าโคโนโซโนอาโนถัดมาเป็นโดโนะนะครับโดโนะเนี่ย ใช้ถามว่าอันไหนต้องตามด้วยคำนามเหมือนกันนะครับเช่น โดโนคุรุมะ อันนี้แปลว่ารถนะครับเป็นคันจินะครับคันจิของคำว่ารถนะทุกคน คุรุมะอ่านว่าคุ รุ มา คุรุมะรถโดโนคุรุมะกะอานาตาโนเดสกะ โดโนคุรุมะกะอานาตาโนเดสกะใช้คำช่วยงะเดี๋ยวข้างหลังเราจะอธิบายนะครับว่าทำไมไม่ใช้วะแต่เป็นกะแทนนะครับ เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของคล้ายๆกับคำว่าวะแต่ว่ามันเป็นคำช่วยที่มาคู่กับคำว่าโดโนะนะโดโนะอันนี้เราจำไปได้เลยถ้าเป็น ประโยค อื่นๆเนี่ยอาจจะใช้วะก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นโดโนะขึ้นมาเนี่ยต้องตามด้วยคำว่ากะนะครับโดโนะคุรุมะกะอานาตาโนเดสกะ รถคันไหนสมมติมันมีรถคันที่1คันที่2คันที่3ใช่ไหมครับเราจะถามว่ารถคันไหนโดโนคุรุมะกะอานาตาโนเดสกะอานาตาโนเดสกะคือของคุณนะครับของคุณตรงนี้นะครับอานาตาโนเดสกะโดโนคุรุมะกะอานาตาโนเดสกะหรือโดโนคาบังวะทานากะซังโนเดสกะ โดโนคาบังวะอันนี้อ่านว่าทานากะนะครับทานากะชื่อคนญี่ปุ่นนะครับตัวที่แปลว่านาในคันจินะครับเป็นคันจิ ทะ นากะ ตัวเดี๋ยว ทานากะชื่อนี้ก็ใช้กันเยอะๆนะครับทานากะโดโนคาบังวะ ทานากะซังโนเดสกะให้ทุกคนออกเสียงพร้อมกันนะจะได้ไม่งงนะครับโดโนคาบังวะ ทานากะซังโน เดสกะอีกรอบหนึ่งนะครับ โดโน คาบังวะ ทานากะซังโน เดสกะ กระเป๋าใบไหนเป็นของคุณทานากะนะครับ ของทานากะใช้คำว่าโนเดสกะคือคำถามกระเป๋าใบไหนคือโดโนคาบังวะภาษาญี่ปุ่นเวลาจะเรียงเนี่ยมันจะออกแนวแบบ คนละประเภทกับภาษาไทยนะครับเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆเราจะค่อยๆคุ้นชินเนาะแล้วก็สมองเราก็จะปรับได้อัตโนมัตินะครับว่าเวลาฝึกถามเป็นคำถามภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เดี๋ยวเราลองมา อีกตัวอย่างอื่นดีกว่าเอาเป็นอะไรที่ไม่ใช่คาบัง เอาเป็นหนังสือก็ไปแล้วรถก็ไปแล้ว เอาเป็นอะไรดีล่ะ เปลี่ยนคำที่ไม่ใช่คาบังเปลี่ยนเป็นคำว่า เพ่งปากกานะ ปากกาเราหากันบ่อยใช่ไหมครับเพ่ง เพ่งปากกาก็เปลี่ยนเป็นคำว่าโดโนเพ่งวะ ทานากะซังโนเดสกะโดโนเพ่งวะทานากะซังโนเดสกะก็คือ ปากกาอันไหนนะฮะปากกาอันไหนที่เป็นของคุณทานากะนะครับปากกาอันไหนที่เป็นของคุณทานากะ หรือเราจะเปลี่ยนอีก เอาเป็น อะไรที่ไม่ใช่คาบังเนาะ ลบคาบังออก โดโน เคไตเด้งวะ เคไต เคไต เด้งวะ ปากกานี่จริงๆเลย เคไตเด้งวะนะครับ คือมือถือนะฮะมือถือเนี่ยว่าเอ้ยมือถืออันไหนเป็นของคุณทานากะนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาไว้นะครับแล้วก็ถ้าเซนเซมาเห็นเนี่ยก็จะเอาพวกคอมเมนต์คำถามอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปพัฒนาในบทถัดไปนะหรือว่าเอาไปตอบในบทถัดไปก็สามารถพิมพ์มาได้นะครับต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือดูบทเรียนเพิ่มเติมไปที่เพจสถานีภาษาญี่ปุ่นใน 日本語ステーションนะครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้านะครับ